สวัสดีครับผมบ่าวพงเกษตรหันษามาแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะครับว่า อันนี้เขาขายยังไงครับ ริมทางนะครับนี่ เส้นทาง กระสังสุรินทร์นะครับ นี่ สวัสดีครับแม่ครับ ขายยังครับนี่แม่
ขายเห็ดจ้า
อ๋อเห็ดเห็ดนี่แม่เอามาแต่ไหนครับนี่
เห็ดปลานี่แหละค่ะปลาบ้านเรา
อ๋อมาเก็บเก็บแค่นี้ป่ะครับ นี่ครับ อันนี้เขาเอิ้นเห็ดหยังครับแม่ครับ
อันนี้เห็ดผึ้งหวานจ้าอันนี้เห็ดตะไคร้
เห็ดผึ้งหวาน โอ้กิโลจากบาทครับแม่นี่
กิโลละสามร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
สาม
โอ้สามร้อยห้าสิบ โอ้ นี่ครับ กิโลละสามร้อยห้าสิบแม่เก็บมาเองหรือว่ารับมาครับ
รับซื้อเขาด้วยนู่น
อ๋อผู้ใดอยากมาซื้อเด้อครับนี่ครับ เส้นเส้นนี้เป็นเส้นอย่างครับแม่
พื้นที่กระสัง มาจากตรงนู้นมาทีนี่จะจับมือกัน
อ๋อเส้นกระสังเนาะ กระสังเข้าสุรินทร์เนาะ
ค่ะ
ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็มาซื้อได้แม่เนาะ
ค่ะปลาสดก็มีนะคะ
อ๋อ อันนี้ปลาปลาอย่างปลา
ปลาลงจากบกแต่ไม่อ่อน
ปลาเขื่อนบ่ปลา
จ้าปลาเขื่อนยาว
ปลาแม่น้ำชี
ปลาแม่น้ำ ปลาแม่น้ำเนาะเออนี่
จ้ะปลาแม่น้ำชีจ้า
ปลาแม่น้ำชี อ๋อก็คือ ก็อัดน้ำแข็งมาอย่างสี่เลยมาแม่
จ้า
อ๋อนี่ครับ
ขายไม่หมดก็อัดน้ำแข็งเนาะ
อืมผู้ใดอยาก อยากกินปลาน้ำชีก็แวะเลยครับเสียนกระสังครับ ตรงสะพานด้วยครับนี่ พี่น้องครับ ตรงสะพานนะครับ ก็มีเห็ดมีปลาปลาธรรมชาติปลา
แล้วเห็ดทุกชนิดเลยเห็ดละโงกเห็ดละโงกเห็ดตะไคร้เห็ดปวก ผึ้งหวาน
อืม นี่ครับก็ผู้ใดอยากกินเห็ดสดๆนะครับมีมีโอ้หอยหน้ามีพร้อมเนี่ย หอยหอยหน้าแท้ด้วยครับนี่ โลถุงถุงจากบาทครับนี่แม่
ตึง
หอยสด
ร้อยแปดสิบจ้ะ
นี่ครับ หอย อันนี้โลนึงบ่แม่
จ้ะ
อ๋อ
อันนี้ยกไปไหน
นี่ครับผู้ใดผ่านไปผ่านมาได้ครับนี่
ลูกแปดสิบบาท
แวะซื้อได้นะครับนี่ ครับสวัสดีครับแม่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขายเห็ดเนาะ
จ้า
อันนี้เห็ดหยังคือหูใหญ่เลยแม่นี่
ตับเต่าค่ะ
เห็ดตับเต่าเนาะเอาไปเห็ดหยังกินได้ครับนี่
จ้า เอาไปแกงไปผัดนั่นแหละค่ะจ้า
บ่เอาไปแกงไปผัดอ๋อ
อันนี้เห็ดผึ้งหวานจ้า
เห็ดผึ้งหวานนี่ครับ
จ้า
ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนแม่เพื่อนเด้อครับนี่
จ้า
เส้นกระสังเนาะแม่เนาะ
ตะกร้าก็ สี่สิบบาทห้าสิบบาทจ้า
สี่สิบบาทสี่บาทก็คุยกันได้นะแม่เนาะ
ตะกร้าใหญ่ก็ร้อยหนึ่ง
เออนี่ครับเห็ด
จ้า
เห็ดสวยๆงามๆนะครับนี่
จ้า
นี่ครับผู้ใดจะกินเห็ดฤดูเห็ดนะครับ
อ่า
ขายขายเรื่อยๆวะแม่
จ้าเฮ็ดช่วงนี้ขายเรื่อยๆเลยเฮ็ด
ขายเรื่อยเนาะ อ๋อนี่ครับ
มือสองมือเดี๋ยวก็เฮ็ดไข่ออกหลายเลย
อืม ผู้ใดจะกินเห็ดก็ แวะได้ครับนี่ผู้ใดจะกินเห็ด
อ่านี่ก็ดำจริงอันนี้ดำแหเอาไปลาบไปก้อย
อ๋อนี่ลาบก้อยได้ป่ะครับ
นี่อันนี้ลาบก้อยได้นี่ดำแห
อ๋อ
จ้าไปปาดบางๆจ้า
บานบาแล้วแกงเนาะ นี่ครับผู้ใดผ่านไปผ่านมาเด้อครับนี่ พิกัดก็อยู่นี่ครับตรง สะพานนี่ครับ ถ้ามาจากสุรินทร์จะไปกระสังเนาะ ก็อยู่
จ้า
ติดสะพานเลยครับนี่ ก็มีเห็ด มีปลาขายนะครับผู้ใดจะกินเห็ดแซ่บๆนะครับ
มีปลากดมีปลาขาว
นี่ มีปลากดมีปลาขาวมีทุกอย่างนะแม่เนาะปลาแม่น้ำเนาะ
จ้า จ้าช่วงนี้
นี่ครับเดี๋ยวไปเบิ้งร้านพุ่นครับ
จ้า
เห็ดปลานะครับ สวัสดีครับแม่ครับ จากเอิญแม่และเอิญเอิญ เอิญพี่ก็ได้เนาะ ครับอันนี้ถุงจากบาทครับนี่ ถุงละร้อยเนาะอ๋อขายในราคาเดียวกันหมดเลยเนาะ ครับผม
จานร้อย
เออ เฮ็ดเป็นจานจานละร้อยจานร้อยบ่นี่
จานละแปดสิบ
เอาจานละแปดสิบแน่เนาะ
อันนี้
อ๋อ
ดอกบานสามพันร้อย
ครับ ปลา ปลาก็มีปลา โอ้ปลากด
คืนนี้แล้วสลบทีหมดเลย
อืมอันนี้ขายอย่าเบิดแล้วตัวนี้เนาะ
อย่างเหลือแค่นั้นแหละ
อ๋อ อันนี้ก็สี่ห้าโมงหกโมงเลยครับนี่แล้วก็ขายสี่เบิดแล้วล่ะ
เหลือแค่นี้แหละ
ผู้ใดสนใจเด้อครับนี่
ไข่ไข่ด้วย
ผู้ใด กลับไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่นะครับ ก็แวะได้เด้อนี่เส้นนี่มาแวะซื้อได้ครับ แวะซื้อไปแกงให้พ่อแม่แกงกินเด้อครับนี่ผู้ใดจะกินเห็ด นี่ครับอันนี้เห็ดขมต้มไว้แล้วบ่ครับนี่อ๋อ อืม ต้มจิ้มเนาะ นี่ครับ เส้นนี่เด้อครับนี่ แลนรถซาซาเด้อครับนี่เส้นนี่ก็แวะ เพิ่นบ่ได้โบกหรอกครับแต่ว่า เพิ่นก็นั่งขายเรื่อยๆอยู่ นะครับ เห็นทุกปีเนาะครับขายดีทุกทุกปีเนาะครับ อ๋อ นี่ครับเห็ดปลาก็มีครับเห็ด เห็ดปลาแท้นะครับเห็ดปลาแท้ <laughs> นี่ครับ เห็ดละแวกนี่เก็บละแวกนี่บ่ครับ นี่ครับมีคนมาแวะซื้อแล้วครับนี่ เอาเห็ดบ่อ้ายเห็ดบ่
เห็ดพึ่งหวานก็มีจ้า
<laughs> มีเห็ดมีปลาครับ
เห็ดพึ่งหวานค่ะ พึ่งหวานจ้า
<laughs> เออเฮ็ดได้แค่รถตี มาได้ใส่กันครับนี่เฮ็ดงานบ่ อ๋อ ครับ
ร้อยหนึ่งค่ะวันลดให้แปดสิบบาท
นี่แม่เพิ่นก็ได้ขายนะครับผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะได้เลยครับนี่ แวะซื้อแวะหาแวะชมแวะถามได้เนาะแม่เนาะ
ปลาขาวก็มีค่ะ
จ้า อันนี้คุณก็หกสิบบาทจ้า ปลาขึ้นขึ้นเยอะนะ
ยังไม่ทำใช่ไหม เห็ดนะครับนี่ ครับวันนี้กับบ่าวพงเกษตรอันตากับ จบคลิปแค่นี้นะครับผมนี่ครับ พาเบิ้งเห็ดนะครับเด้อ ครับ สวัสดีครับ